นี่เป็นสภาพของท่าเทียบเรือขนาดเล็กบนฝั่งใช้ข้ามไปยังเกาะพิทักษ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรที่ถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากภาพจะเห็นได้ว่ามีเพียงเสาโครงของท่าเรือสะพานทางเดินที่พอจะใช้ลงเรือได้แต่พื้นยังปูไม่เต็มทางเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
กว่า สอง ปีแล้วนะคะที่ผู้รับจ้างนั้นทิ้งโครงการการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกขนาดเล็กมูลค่ากว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท โดยที่ทำให้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนค่ะ ตรงที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์กับท่าเทียบเรือรวมถึงสะพานแห่งนี้ได้ นั่นก็ทำให้นักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการการท่องเที่ยวในชุมชนแห่งนี้ได้ค่ะ
ชาวบ้านเปิดเผยกับทีมตัวจริงสนามข่าวว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนหลังจากผู้รับเหมาทิ้งงานไม่ก่อสร้างท่าเรือให้เสร็จตามสัญญาทำให้นักท่องเที่ยวน้อยลงเพราะการเดินทางไม่สะดวกเหมือนเคยทำให้รายได้ที่เคยได้นับวันละหลายหมื่นบาทเหลือเพียงไม่กี่ร้อยบาทต่อวัน ยิ่งช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดด้วยแล้วยิ่งเดือดร้อนหนัก
สะพานไม่เสร็จก็ ไม่มีคนมาเที่ยวเลย มาก็น้อยครับ น้อยมาก เพราะว่าการสัญจรมันไม่สะดวกพี่ จากสมมติว่าได้ได้วันเป็นหมื่นเนี่ยเหลือวัน หลักร้อยพี่บางที หลักร้อย หลักร้อย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสะพานตรงนี้แขกอะไรขึ้นมาก็ต้องมาซื้อของของผม ซื้อมาซื้อของที่ร้านผมเพราะว่าร้านผมร้านแรก
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสี่ เกาะพิทักษ์ ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ระบุว่าเกาะแห่งนี้อยู่ในชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ห่างจากฝั่ง หนึ่ง กิโลเมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มักมาดื่มด่ำบรรยากาศที่สงบเงียบและความเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็มีชาวบ้านรวมตัวกันตั้งเป็นชุมชนโฮมสเตย์ใช้บริการนักท่องเที่ยวราว สิบห้า หลัง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสชีวิตของชาวบ้าน แต่เดิมเกาะแห่งนี้มีสะพานเล็กๆของกรมประมงไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจร ไว้ใช้ออกไปหาอาหารทะเล รวมถึงบริการนักท่องเที่ยว แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดชำรุดทรุดโทรม โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดจึงตั้งเรื่องเบิกเงินก่อสร้างท่าเทียบเรือ แต่ทำไปได้ไม่กี่งวดงาน ผู้รับจ้างก็ทิ้งงาน
คือจริงๆตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือเก่านะของกรมประมงเมื่อปีสามเก้าสร้างเสร็จ และตรงนี้บริเวณที่ข้างหลังที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นห้องประชุม เป็นห้องประชุมที่นักท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยเขาเขาจะจองห้องประชุมกันไว้ และฝั่งฝั่งนี้เป็นเป็นร้านโอท็อปของหมู่บ้านที่ชาวบ้านเขาทำกันนะฮะ ช่วงที่สะพานอะไรยังดีอยู่เนี่ยตอนที่นั้นเนี่ย ก็นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเยอะนะฮะรายได้ของกลุ่มของโอท็อปในวันไม่ต่ำจากห้าหกหมื่นบาททุกวัน ยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ได้เยอะ แต่หลังจากที่ พูดตรงๆนะที่บริษัทก็ได้ทิ้งงานไปเนี่ยเราก็ ห้องประชุมรื้อไปแล้วแล้วเราก็มีปัญหาชาวบ้านก็เดือดร้อนในกรณีหนึ่งห้องประชุมต้องหาที่ประชุมกันใหม่ เอาตามบงตามบ้านนักท่องเที่ยวเข้ามาห้องประชุม กลุ่มแม่บ้านที่ต้องมาทำงานตรงนี้ก็ไม่ได้ทำงานกันทั้งหมดนะ นั่นคือปัญหาหลักของเกาะพิทักษ์
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสี่ ยังระบุอีกว่าสาเหตุหนึ่งที่ผู้รับจ้างทิ้งงานอาจเพราะว่าผู้รับจ้างเป็นคนต่างถิ่นไม่เข้าใจสภาพพื้นที่ว่าควรก่อสร้างเวลาใด แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ปปท.พบว่าโครงการนี้ใช้เงินก่อสร้างกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทผู้รับจ้างเบิกไปแล้ว ห้า งวดงานราว แปด ล้านบาทจากนั้นก็ทิ้งงานไปเพราะบริษัทรับจ้างขาดสภาพคล่องทางการเงิน รับทวิตประกอบผลถ่ายภาพ Cholticha Rodgunphai ตัวจริงสนามข่าวรายงาน